เจียวพริกสดค่ะ หอมๆค่ะ อ้าว ใส่ต้นหอมด้วยนะคะ เดือดพุดๆเลยค่ะ อ่า ใส่ลงไปเยอะๆ นั่นนะคะ อ่าค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ อ่า ช้อนขึ้นมานะคะ นิดนึงค่ะ ยังไม่ไหม้นะคะ กำลังเดือดค่ะ อ่า มันจะไหม้พอดีนะคะ อ่า กรอบๆค่ะ เอากรอบๆค่ะ ไม่ไหม้ค่ะ ไม่ไหม้ อ่า ไม่ไหม้นะคะ อ่า เราก็พลิกไปเลยค่ะ อ้าว อ่า ไม่เป็นแผ่นก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นแผ่นอยู่ค่ะ อ้าว ได้อยู่นะคะ ได้อยู่